สวัสดีค่ะ มาค่ะ วันนี้ป้าจะแกงหมู นี่คือพริกแกง เครื่องแกง ป้าจะแกงโดยที่ว่าไม่ผัดนะคะ ไม่ผัดน้ำพริก เพราะว่า ถ้าผัดน้ำพริกมันแตกมันที่จะไม่กินแตกมันกัน จะกินแบบแกงกะทิสด ก็รอ พริกแกงแค่พอหยาบๆไม่ต้องตำละเอียด ไม่ต้องตำละเอียดมาก กลัวจะไม่เผ็ดใส่พริกแกงหน่อย ละลายนะคะละลายพริกแกงให้แตกเนี่ยยังเป็นก้อนอยู่อย่างเงี้ย ละลายให้แตก เดี๋ยวพอเดือดเราก็ใส่หมูลงไปเดี๋ยวเราให้เดือดก่อนนะคะ ตอนนี้กะทิก็ใกล้จะเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่เกลือลงไปก่อน เกลือ1ช้อน อีกครึ่งช้อนช้อนครึ่งนะคะ บ้านป้ากินออกหวาน แกงก็ต้องใส่น้ำตาล น้ำตาลสัก3ช้อนพอ ช้อนไม่ใหญ่นะคะแค่ช้อนชงกาแฟ แล้วก็รสดี คน กลิ่นหอมฉุยเลย ตักหมูใส่
แล้วทำแกงอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำแกงอะไรอ่ะ
ทำแกงหมู พริกมะเขือพวงมะเขือพวงป้าลวกไว้หน่อยหนึ่ง เลยเป็นสีนี้ พริกมะเขือพวงแล้วก็ใบมะกรูด ใส่ไปเลยเพราะเราไม่ต้องการให้กะทิแตกมัน เดี๋ยวพอเดือดก็ใส่หัวกะทิ แล้วค่อยชิมรสชาติ อันนี้คือหัวกะทินะคะ พอเดือดแล้วอย่างเงี้ยเราก็ใส่หัวกะทิลงไป ใส่หมดเลย คนหน่อยนึง คนให้กะทิเข้ากัน แล้วเดี๋ยวพอเดือดอีกนิดนึง เราก็ใส่ใบกะเพรา แค่เนี้ยง่ายๆ บ้านป้าทำอะไรทำง่ายๆ ไม่ต้องพิธีเยอะ
ง่ายจริงเหรอ
จริงสิ ชิม
แต่ทำไมทำ
อร่อย อร่อยแล้วรอ บ้านป้าเนี่ยจะกินข้าวเร็ว 4-3 โมงนี่คือต้องทำกับข้าวแล้ว 4 โมงกว่าๆ 5 โมงนี่ก็คือกินกันแล้ว นี่ใบกะเพราบ้านนะ กะเพรา ป้าเขาปลูก เราก็ไปปล้นเขามา <laughs> เขาปลูกขายตลาดนัด ปลอดสารพิษ เนี่ยเดือดแล้ว เดือดปุ๊บเราใส่กะเพรา บีบให้แห้ง ใส่ไปเลย นี่ แล้วกะทิจะไม่แตกมัน ปิดแก๊สเลย หน้าตาเป็นไงคะ นี่คือแกงกะทิแบบกะทิสด เพราะป้าจะไม่ชอบแกงแบบ แตกมันแล้วมันไม่รู้นะ ป้าว่ามันไม่อร่อย มันเลี่ยนเนี่ย นี่ป้าปิดแก๊สแล้วนะเนี่ย เสร็จแล้วค่ะ นี่หน้าตาแกง น่าทานไหมคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม เข้ามากดไลค์ให้ป้าด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ